มากินกับพี่มิกนะก็ปล้นอย่างเนี้ยค่ะปล้นน้องมิกด้วยสิน้องอ้ำอย่าปล้นแต่พี่เอคนเดียว
ไอ้เก็บ
เนี่ยน้องอ้ำเยอะมากเลยน้องอ้ำพอเลยน้องอ้ำขา
18,000เอง
น้องอ้ำ 18,000 ก็เยอะ18,000อะไรล่ะค่ะน้องอ้ำ20,000นะคะน้องอ้ำอย่างเนี้ยค่ะ
เอาใหม่หนึ่ง
ดูดิใช้สมาธิไม่ค่ะน้องมิกบางทีนางก็ไปเลี้ยงหมาจรจัดอย่างเนี้ยค่ะเลี้ยงหมาเขาเรียกอะไรนะคะน้องปูหมาอะไรนะคะ
เนี่ยดีครับพี่เอก็ได้บุญเต็ม
ใช่
18 19เอง ATM อยู่ไหนอะ
น้องอ้ำแบบพอเลยน้องอ้ำแค่นี้ พอเลยดีค่ะ
ไปกดตังค์เอาอะไรเนี่ย ATM ป่ะไปกดตังค์เพิ่มหน่อย
น้องอ้ำขาจ้า จ๋าจ๋า น้องอ้ำ
เอมีเอา
น้องอ้ำ
อุ้ยเอาอะไรเนี่ย
น้องอ้ำน้องอ้ำจ๋า
ถือว่าเอาหมดแล้วกันวันนี้
โอเค น้องมิกอ่ะน้องมิกดูดิไม่สงสารพี่เอน้องมิกต้องช่วยหาเงินพี่เอนะ
มิกเอาบ้า
ช่วยอะไรไม่ได้เลย
เอาบ้ามิก พี่เอแจกตังค์ไปกดตังค์มาปะ
ไม่ต้อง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 
ไปกดตังค์ ให้เด็กไปกดตังค์ เร็วเร็ว
อย่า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 
จะกดตังค์เพิ่มไหม
น้องอ้ำมา
เอาใบไหนเอาพูดมาใบไหนเอาใบไหนเร็วเร็วเร็วจะกลับบ้านแล้วไปกดตังค์หยิบแล้วเดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่ไปกดตังค์มา
น้องอ้ำอ่ะ